ฟีฟายอัปเดต patch ใหม่มาเนี่ยพี่ชอบอยู่อย่างเดียวเลยก็คือปืนไฟนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยปืนไฟมันจะดีสักแค่ไหนนะทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าพี่เล่น วี เอส เค กับพวกสไนที่เป็นปืนไฟแล้วก็ เอ ดับเบิลยู เอ็ม กระสุนไม่จำกัดเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหโคตรดีนะครับผมแต่ว่าที่ไม่ชอบเลยก็คือธงเอามาทำไมธงอ่ะข้างบนอ่ะรกตามากเลยอะ
โหกูกำลังมาลองปืนใหม่เลย
เจอแล้ว
จะยิงอะไรเนี่ย กูมาลองยิงปืนใหม่นะ
สู้ผมสู้
อืม
เอา จี เอ พี เอ็น ไปหน่อย
มาเผาไป
นี่โซโล่นะ โอ้โหยังมีไฟ
กูเผาเลย เผาเลย เผาเลย